อ่ะ ไม่โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะวันนี้อยู่ผมในรายการ FolkGamerTV นะวันนี้จะมาเล่น Agar.io หัดเล่นนะผมก็เล่นสเปคคิดคูณ2นี่นะครับผมโอเคอ้าวใครปรับเป็นสีขาวเนี่ยหัดเล่นครับหัดเล่นจริงๆหัดเล่นครับผมไม่เคยเล่นมานะครับนะมาลองเล่นครับโอ้ lag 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 เน็ตครับเน็ต lag ครับตายครับตายตายตายใจเย็นครับใจเย็น โอเคใจเย็นนะผมต้องปรับเป็นสีนี้แหละครับเพราะว่าถ้าผมเล่นมืดเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเน็ตครับเน็ตโหลเพราะว่า ดับโดนละโดนละโดนละดับไม่ดับปะช่างมันไม่เป็นไร โอเคโอเคโอเคกูน่ามาครับกูน่ามาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกลับมานะอีโอ้ใจเย็นเข้าไปใกล้ครับ โอ้เวลร้อยอ่ะเดี๋ยว freaking แล้วก็ตอนนี้ครับก็ อย่าลืมนะไปโหลดเพราะว่าตอนนี้เขาแจก skin โลกนะ Earth Day นะครับเป็นวันโลกเหรอหรือว่าอะไรเป็นวันโลกเหรอ fuck ครับไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้เราจะแกล้งทีมเขาครับแต่ไม่มีคนทีมครับใจเย็น นี่เราก็แบบ ไปอยู่นะครับเราจะเป็นโชว์นะครับผม นะครับผมโอเคตัวนี้กินไม่ได้ตัวนี้กินไม่ได้บอกเลยอีครับ อีครับอีครับฮัลโหลบอกแล้วกินไม่ได้นะครับผมแล้วขอไปแล้วขอไปอุ้ย โอเคครับโอเคโอ้ ว่าตอนนี้กล้าระวังด้วยนะครับผม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ฮัลโหล ลุงโอ้โหเด็กแม่จิ๊บตายละ จิ๊บตายจิ๊บตายลูกเลยจะตายจะตายผมก็เสียงมาเสียงมาต้องขออภัยจริงๆนะครับนะเฮ้ยแกงกินปะฮัลโหล กินมาครับ กินมาครับฮัลโหล ฮัลโหลพวก เขาจะไม่ทีมมาดิฮัลโหล กินดิ ไม่ได้กินแล้วไม่กินเนาะโอเค บอกโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ได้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  ต้องไปดีกว่าครับ มึงระวังเดี๋ยวโอ้ยตายละตายละโอ้ยตายแล้วใจเย็นเฮ้ยตัวมึงอะไรดุมดุมดุมใหญ่วะเฮ้ยนี่มันจะล่อเราไม่ได้ไม่ได้หรอกโอ้ยได้กินฟรีนี่ครับนี่ก่อนนี่ก่อน มาที่9ครับผม18ด้วย ในการก็เอาไปด้านบนนะแล้วมันก็จะติดแล้วก็จะกินซึ่งเรากินไม่ได้นั่นเองเนื่องจาก เฮ้ยจิ๊บหายละมันอยู่กันทำไมนี่จ๊ะอย่านะพวกขอร้อง โอเคครับผม โอเคผมขึ้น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 เร็วดิ ขึ้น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  ยิงถ้าเรายิงเมื่อกี้น่าจะตายนะครับผม โอเคผม ทีมคนไทยครับเขาคงไม่รู้หรอกนะครับ โอเคโอเค โอเคครับโอเคยิงไม่ได้ครับ ยิงไม่ได้ครับ ทำไมครับ เอ้าชิบหายแล้วกดผิดเย้ยเวียนอะไรครับกดผิดครับผม เฮ้ยขอโทษด้วยนะคนดูคลิปนี้นะขอโทษขอโทษโทษจริงครับ โอเค รับดิรับเลย โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม เฮ้ยชิบหายละ ตายละ โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่มันต้องบิดว่ะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบบิดมากครับเนี่ย นะครับผมเราต้องหนีก่อนครับหนีก่อน คือมันมีอะไรวะ ดับเขียนทีละเอ้ย6 นาทีครับผม โอเคครับเราใกล้ปึ๊บ ดึงเรียบร้อยครับ Epic ครับ epic อี ไม่ตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว โอเคโอเคโอเค ซึมเรียบร้อยครับโอ้โหอันดับที่5ครับโอ้โหอันดับที่5หัดเล่นอันดับที่5ครับโอ้โห epic ครับ epic ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะครับ โอเคโอเคโอเคใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับในเกมนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้นี่มันจะกินวะ มันจะกินวะครับ มีกันมีกันมีกันมีก็ต้องไม่รู้แต่ต้องมีก่อนครับ ใจเย็นนะใจเย็นตอนนี้อันดับที่6แล้วดูฟักครับ โอเคโอเคโอเค โอเคใจเย็นใจเย็น หลุม จัมโบ้ฮัลโหลจัมโบ้ โอเคตอนนี้อันดับที่อะไรอันดับที่4ครับโอ้โห กี่นาทีแล้ว6 นาทีนะครับฮัลโหล ใจเย็นใจเย็น ไอ้พวกเราทีมกันเนี่ยเราไม่ได้ทีมดิจิ๊บตายละ โอเค ซึม มา ช่วยกูที ช่วยกูทีดิ You are kidding me มามอนครับเราจะโดนกินแล้วครับมีทีมครับ มีคนทีมครับเรายังแยกร่างไม่ได้ครับมีคนทีมครับผม แล้วก็ระวังด้วยนะครับ เฮ้ยจิ๊บหายละใจเย็นใจเย็น พวกฮัลโหลใจเย็นนะ เฮ้ย โอ้โหจิ๊บหายแล้วตาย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 เฮ้ยบึบบึบ โอ้ตายครับผมไปละบ๊ายบาย
โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยผมก็อย่าลืมกดแชร์นะผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เม้นต์นะฮะถ้าชอบก็ อย่าลืมเม้นต์นะว่าให้ทำต่อหรืออะไรก็ไปละบ๊ายบายอีอี บ๊ายบาย